สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอะไรคะ
งานคิด
โอ้ยเก่งจังเลย วันนี้น้องใบบัวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยจำได้ไหม
ได้
ที่ไหนคะ ติ๊กตอก
ที่
ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมู่บ้านขนมหวานนางฟ้าใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ น้องบัวดูมาจากที่ไหน
ดูจากน้องวิม
โอ้อยากไปเที่ยวตามน้องบีมใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเลยไหมคะ ไปเลย
เดินทางไม่นานเดี๋ยวก็ถึง
ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับร้าน Fairysweetvillage โอเคไหม อยากไปหรือยัง โอ้ไม่สนใจหมามีแล้ว อยากไปแล้วใช่ไหมหันมาก่อน เอ้ยหันมาหากล้องสิ <laughs> อยากไปยังคะ อยากไปแล้วตื่นเต้นไหม ดูหน้าดูหน้าคนตื่นเต้น โอเคไปกันเลยค่ะ
อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อน เด็กๆอย่าลืมใส่หมวกด้วยนะ
ระวังล้มระวังล้มปะเข้าไป
เวลาเดินเด็กๆควรมองทางด้วยนะ
โว้ ค่ะ ขอด้วยนะคะ
ทำการติดสติกเกอร์ก่อน
คนถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะน้องใบบัวอยู่ไหน
ว้าวมีแต่บ้านขนมทั้งนั้นเลย
ใบบัวอยู่ไหน ว้าว ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมชอบเหรอคะ ไหนต้องถ่ายรูปตรงไหน อยากไปถ่ายรูปตรงไหน พาเดินไปตรงม้าหมุนดีกว่าปะ ว่าเดินไปตรงม้าหมุนนะหมามีจะพาไปถ่ายรูป ไปเลย
เวลาวิ่งระวังล้มด้วยนะคะเด็กๆ
happy มากเลยค่ะ ว้าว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  มันขึ้นตรงไหนคะ มันขึ้นตรงไหนลูก ดูสิ หาทางขึ้นสิ มา มาช่วยมีหาทางขึ้นสิ
ทางขึ้นม้าหมุนอยู่ไหนนะ
ไหนทางขึ้นอยู่ไหน มีทางขึ้นหรือเปล่า ไม่อยากขึ้น อยากไปไหน ชอบไหมอ่ะโอ้ไหน โอ้ ไปเลย
โอ้โห
ไปค่ะปะ
มีแต่บ้านขนมหวาน
เดินไปอยากไปไหนเดินเลย ว้าว มันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เหมือนน้องใบบัวจะมีความสุขมากเป็นพิเศษ
มันมีความสุขมากๆเลยเหรอคะ ว้าว โอ้โหบัวบัวดูดิ เหมือนแบบบ้านเจ้าหญิงเลยอะเห็นไหมอะ เหมือนบ้านเจ้าหญิงเลย
โอ้โห มันเหมือนบ้านในนิทานเลย
ว้า ว ไปไหน แดดร้อนไหมลูก ร้อนไหม ไม่ร้อน
เด็กๆไม่ควรตากแดดนะ
ไหนว่าจะไปไหน
เดี๋ยวจะไม่สบาย
อ๋อไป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 อ่ะอยากไปก็ไปเดี๋ยวร้อน ขึ้นได้เปล่าเอามาไม่จับ อุ๊บโอ้ยไปเลยค่ะ จะมาบ้านนี้เหรอ มันคือบ้านอะไรอ่ะ เข้าไปสิคะ ว้าว มันมืดมากเลยนะเนี่ย เอ๊ะ มันคือบ้านอะไรอ่ะ
มันคือบ้านชาเขียวหรือเปล่านะ
อ่ะดูดิ มันคือบ้านอะไรอ่ะทุกคน ไหนอยากไปบ้านนู้นเหรอ มันคือบ้านอะไรคะ อยากไปดูเหรอ อ่ะปะ อยากไปดูก็ไปค่ะ ไปน้องใบบัวอยากไปบ้านไหนอีก อ่ะเดี๋ยวล้มนะ เออ ไป ว้าว อันนี้คือบ้านอะไรคะ อุ้ย ว้าว อันนี้คือ อันนี้คือบ้านขนม ไหนบ้านขนมมีใครอยู่ในบ้าน ว้าว มีใบบัวอยู่ในบ้าน
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีใครเลยเหรอลูก โอ้โห มันคือบ้านขนมเหรอคะ ชอบไหม ชอบ ไปไหนอีกคะ
ดูสิ ไหนดูบ้านนั้น
โอ้โห
ไหนอยากไปเหรอ
บ้านขนมหวานเยอะมากมายไปหมด
อยากไปก็ไป ระวังล้มนะเดินดีๆ อ่ะไป แดดมันร้อนลูก ใบบัวสู้แดดมาก ว้าว อันนี้คือบ้านอะไรคะ
ไม่เลย
ฮะ
ไม่เลย
บ้านเล็ก โอ้ สีอะไรบ้านเป็นสีอะไรเนี่ย
อ่าไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ พอหรือยังไปบ้านไหนอีกไหม บ้านไหน อ่า บ้านไหน อันนี้บ้านคัพเค้กอ่ะไป
มาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่มีความสุขแบบนี้นี่เอ
เค้ก แต่มันร้อนมากเลยเนาะลูกเนาะ
ง
ว้าว ร่มเย็น อุ้ยเป็นสีอะไรอ่ะ สีชมพูมีรูปอะไรด้วยคะ อะไรอ่ะ ว้าย ใครอะใบบัว ปีศาจหรือเปล่า
ปีศาจอะไรจะหน้าตาดีขนาดนี้
ใช่เหรอปีศาจเหรอคะ ว้า ว มีความสุขจังเลยเนาะ ชอบเหรอคะ ชอบ โอเค อ่ะอ่ะปล่อยพลัง ไหนนางฟ้าปล่อยพลังสู้ปีศาจหน่อยเร็ว ปล่อยพลัง อู้ปีศาจตายไหม แอะ ปีศาจตาย <laughs> ฟิว อ่ะปีศาจตายไหม ตาย
เป็นวันหยุดที่มีความสุขจังเลย
ใบบัวอยากเล่นม้าหมุนเหรอคะ อยากเหรอ อืม เดี๋ยวมารอก่อน
และแล้วก็ได้เล่นม้าหมุนสมใจ
บ๊ายบาย กลัวเล็กน้อย
เก็บภาพน่ารักน่ารักไว้สักหน่อย
ไอ้บัว ไปเอ๋ ไปไหน วิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีไปไหน ใบบัว
มีความสุขจริงๆเล
ใบบัว
ย
วิ่งไป
วิ่งเหนื่อยแล้วก็มาเติมพลังดีกว่า มีแต่เค้กน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
อ๋ออยากได้ยูนิคอร์น ขนมใครมา ไหนขนมใครมาคะ ว้าว ขนมใบบัว
ขนมเค้กน่ารักมาก
ออกไม้ไหม
ไหนดอกไม้เอาให้ดูหน่อย
ให้ถ่ายแอปเลยเหรอ
เขาไม่สีชมพูอ่ะ
โอเคค่ะ บัวคะ น้องบัว น้องบัวจะให้หม่ามีกินอะไรนะ กินอะไรนะลูก
อันนี้
มันคืออะไร
แม่
ต้นคริสต์มาสเหรอ อืม อันนี้เหรอคะ แงว ว้าว นี่เหรอ ให้กินนี้เลยเหรอ เนี่ยนะ ว้าว ต้นคริสต์มาสเขามีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะเด็กๆอ่ะบัวกินว้าย
มันจะกินได้จริงๆเหรอ
น้องใบบัวไม่ยอมกินต้นคริสต์มาสมามีจะกินเอง อืม ว้าว ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสมันหายไปแล้วเอาวะ มาดูดิ หัวต้นคริสต์มาสมันหายไปแล้วเนี่ย เห็นไหม อืม นำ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  สำหรับภารกิจพาน้องใบบัวเที่ยววันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องใบบัวชอบไหม สำหรับที่นี่นะคะ ก็มีทั้งน้ำขนมหวาน แล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยๆมากมายเลย รับรองว่าถูกใจทั้งคุณแม่และคุณลูกแน่นอนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องใบบัวก็หมดแรงเรียบร้อย <laughs> กินนมอยู่ และวันนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูกก็ต้องขอตัวไปก่อนสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปของน้องใบบัวและคุณแม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยนะ โอเคไหมคะ บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะเด็กๆ